ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Mastar แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกอัปเดตล่าสุดและบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และเทคโนโลยีอากาศยานวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมพรีวิวและรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ rtaf-5 ซึ่งเป็นอากาศยานรบอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบทางอากาศยุคใหม่ rtaf-5 เป็นโครงการพัฒนาขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อกองทัพอากาศไทย โดยผสมผสานหลักการด้านพลศาสตร์ของเครื่องบินล่องหนเข้ากับโครงสร้างที่เชื่อถือได้ของเครื่องบินยุคที่ สี่ ทำให้เกิดเครื่องบินที่ทรงประสิทธิภาพ ทั้งในด้านสมรรถนะและความคุ้มค่าด้านงบประมาณเครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์ลำนี้มาพร้อมกับโครงสร้างที่เพรียวลม ลดแรงต้านได้ดีเยี่ยมสามารถใช้แรงขับรวมจากเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนที่มีพลังขับดันมากกว่า หกหมื่น ปอนด์และทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค สองจุดสอง พร้อมด้วยความสามารถซูเปอร์ครูซที่ทำให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เสริม ส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นในภารกิจระยะไกล ตัวเครื่องยังใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และโครงสร้างที่ช่วยลดการตรวจจับจากศัตรูในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ rtaf-5 มาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นล่าสุดที่สามารถติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด และหน้าจอแสดงผลที่ติดกับหมวกนักบิน ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นและการตัดสินใจของนักบินได้อย่างมากห้องนักบินของ rtaf-5 ถูกออกแบบมาอย่างทันสมัยด้วยจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่และระบบควบคุมแบบสัมผัส มีที่นั่งแบบสองที่นั่งในแนวเรียงหลังกัน ทำให้เหมาะสำหรับพานกิจการฝึกและการรบจริง นักบินสามารถใช้งานระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถร่วมปฏิบัติภารกิจในรูปแบบสงครามเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพในด้านอาวุธ rtaf-5 รองรับการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและถังเชื้อเพลิงเสริมโดยมีจุดติดอาวุธภายนอกทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่งระบบอาวุธภายในยังออกแบบมาเพื่อรองรับการอัปเกรดในอนาคต เช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและอาวุธพลังงานทิศทางนอกจากนี้ยังมีปืนกลภายในสำหรับการต่อสู้ในระยะประชิดจากโครงสร้างล้อและระบบรองรับน้ำหนัก ทำให้มีความเป็นไปได้ที่ rtaf-5 อาจพัฒนาเป็นรุ่นขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคต ซึ่งจะขยายขอบเขตการใช้งานไปได้อีกมาก ตัวเครื่องยังเน้นเรื่องการซ่อมบำรุงที่ง่ายและรวดเร็ว ด้วยชิ้นส่วนแบบโมดูลาร์ที่ถอดเปลี่ยนได้สะดวกการผลิต rtaf-5 คาดว่าจะเริ่มในช่วงปลายปี สองพั พันยี่สิบห้า และพร้อมใช้งานจริงภายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย และอาจกลายเป็นอากาศยานที่มีศักยภาพในการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรได้ในอนาคต ด้วยการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความล่องหนและเทคโนโลยีอัจฉริยะทำให้ rtaf ห้า สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของโลกได้อย่างสูสีขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ rtaf ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบิน อาวุธยุทโธปกรณ์และพาหนะสุดล้ำในอนาคตอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Auto Car Master เพื่อรับชมรีวิวและการวิเคราะห์เจาะลึกจากเราในตอนต่อไป